สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีเนี่ย อาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชมมีสติในการรับฟังใช้ชีวิตให้อยู่กับความเป็นจริงในสิ่งที่คุณกำลังพบเจอ และสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวเวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่เป็นคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าความรักของคุณในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกแปด เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ สองถ้วย หนึ่งเหรียญ แปดเหรียญ แปดถ้วย แล้วก็ไพ่ Page of Wands ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยในที่นี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนมกราสำหรับคนโสดเนี่ยอย่าจมอยู่กับความรู้สึกผิดหวัง อย่าจมอยู่กับอะไรที่มันเสียไปแล้ว เพราะว่ามีโอกาสสูงมากเช่นกันที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนโสดเนี่ยใจยังเจ็บอยู่ ยังมองหาสิ่งเดิมๆ ยังรู้สึกเสียใจ ยังรู้สึกเสียดายสิ่งเดิมๆที่ผ่านไปแล้ว ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีคนใหม่เข้ามายื่นไมตรี ยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ถ้าหากว่าคุณมัวแต่มองสิ่งเก่าๆที่เสียไปแล้ว ก็มีโอกาสสูงเช่นกันที่คุณจะพลาดโอกาสใหม่ๆที่จะได้เข้ามา ทีนี้เนี่ยสำหรับความรักนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ สองถ้วย สองถ้วยนั่นหมายถึงความรักที่เข้ากันได้ ความรักที่อบอุ่นที่พร้อมที่จะ มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เปิด เปิดต้นปีมาช่วงเดือนมกราคุณก็มีโอกาสได้เจอความรักที่ดีเข้ามาค่ะ แล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเป็นคนใหม่นะคะ ไม่ใช่คนเก่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนเก่าตัดทิ้งไปได้เลย และไพ่หนึ่งเหรียญในที่นี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะ support คุณ หรือว่าเขาพร้อมที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยก็อาจจะต้อง ทำใจไว้อย่างหนึ่งว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีความ sensitive เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถมาอยู่กันได้ในช่วงแรกๆ ยังต้องแยกกันอยู่ ยังต้องไปมาหาสู่กันแบบที่ว่าไปไปมามา รวมถึงไพ่แปดถ้วยเรามองว่าความสัมพันธ์นี้ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากด้วยเช่นกัน เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนค่อนข้างบ้างงาน ถึงแม้ว่าเขาจะรักคุณแต่เขาก็จะเห็นงานเป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นกัน สรุปง่ายๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนโสด ถ้าไม่จมอยู่กับอะไรเดิมๆ มองหันหลังมามองคนที่เขากำลังจะมอบความรักให้กับคุณอยู่บ้างเนี่ย ก็มีโอกาสได้เจอคนที่เข้ามารักมาจริงจังจริงใจแล้วก็ support คุณ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นจะต้องรักแบบผู้ใหญ่ รักแบบมีเหตุผล รักแบบที่ไม่สามารถตัวติดกันได้ เน้นความเข้าอกเข้าใจเป็นหลักถึงจะคบกันได้ยาวค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands Seven of Cups Judgment หกถ้วย แล้วก็ไพ่ The Hermit ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ เก้าเหรียญ นั่นแสดงว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎตั้งแต่ช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณมีความรู้สึกอยากโสด หรือว่าอยากอยู่คนเดียวเสียมากกว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands ในที่นี้นั่นหมายความว่าตัวคุณเองรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยใจเย็นมากๆแล้วนะกับความสัมพันธ์ที่คุณได้เจอ ถึงแม้ว่าความคิดเนี่ยมันจะขัดแย้งกันและเขาคนนั้นเป็นคนที่ชอบชวนทะเลาะ หรือเป็นคนที่พูดจาไม่ดีพูดจาออกมาแล้วทำให้เกิดการทะเลาะเกิดทำให้เกิดการสั่นคลอนในความสัมพันธ์ มันเลยทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าใจเย็นมากแล้วใจดีมากแล้วถึงเวลาที่ต้องแยกหรือว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้สักทีเพราะว่ามันมีความเข้ากันไม่ได้มากกว่าความเข้ากันได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่ judgment judgment นั่นหมายถึงการขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่ะแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเขายังขอโอกาสในการกลับมาเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งเท่าที่ดูแล้วชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสแต่ถามว่าความรู้สึกเหมือนเดิมไหมไพ่ The Hermit ขึ้นมา The Hermit ขึ้นมานั่นหมายความว่าความรู้สึกของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ยมันเริ่มเป็นความรู้สึกที่เฉยชาเฉยเฉยหรือแทบไม่รู้สึกอะไรกับเขาคนนั้นแล้วนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎคนที่มีประเด็นเป็นยังไงบ้างณเวลานี้ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่เก้าไม้เท้า Five of Swords หนึ่งไม้เท้า Ten of Pentacles แล้วก็ไพ่ The World ขอไพ่ขยายสิบเหรียญหน่อยค่ะ อ่า King of Wands King of Wands ในที่นี้ก็หมายความว่าคุณพยายามชี้แจงให้เขาเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ ควีนเหรียญ ควีนเหรียญในที่นี้เนี่ยแสดงว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ย ถามตัวเองหลายหลายหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยควรจะมีเขาอยู่ในนั้นไหม แล้วก็อาจจะมีเพื่อนเป็นที่ที่ปรึกษาให้กับตัวเองด้วยว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเรามองว่า ก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ยเรามองว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ย คิดมาดีแล้ว ซึ่งสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคุณขึ้นมาเป็นไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะคุณรู้สึกหวาดกลัวที่จะไปต่อ และเมื่อพูดไปแล้วว่าอยากที่จะหยุดความสัมพันธ์ อีกฝ่ายหนึ่งไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ มันคือเกิดการดราม่า เกิดการชวนทะเลาะ ซึ่งเรามองว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎไม่ได้อยากทะเลาะกับเขา คุณแค่อยากเริ่มต้นกับเขาใหม่ในทิศทางที่มันควรจะเป็นอย่างเช่น การเป็นเพื่อน การเป็นบัดดี้ การเป็นคู่หูในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ยคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งนะ ถ้าหากว่าคุณทำงานร่วมกัน คุณรู้สึกชื่นชอบเขาในความเก่งของเขา แต่ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคบกันแล้วมันไม่สบายใจ คุยกันแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้ ณ เวลาเนี้ยคุณอยากเปลี่ยนสถานะ ซึ่งขึ้นมาเป็นไพ่ The World คือการเปลี่ยนไป คือการเปลี่ยนไปอีกเวอร์ชันหนึ่ง และถ้าถามว่าเวอร์ชันที่คุณอยากเปลี่ยนคือเวอร์ชันไหน คือเวอร์ชันของการที่ว่า Six of Swords นั่นหมายถึงการคุยในรูปแบบของการเป็นเพื่อน เป็นพวกพ้อง เป็นพรรคพวกเดียวกันมากกว่า คนที่คุณมีประเด็นอยู่ด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุดินซะส่วนใหญ่ ชาวราศีพฤษภ แล้วก็ชาวธาตุลมค่ะ สถานการณ์อาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของทั้งคู่กันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎก่อนนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ สามเหรียญ สองเหรียญ เก้าถ้วย แล้วก็ไพ่ The Empress ขอไพ่ขยาย The Empress หน่อยค่ะ The High Priestess เรามองว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าพอไพ่ The Empress ขึ้นมาคู่กับไพ่ The High Priestess นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเลี้ยงลูกคนหนึ่ง ไม่ใช่คนรักคนหนึ่ง คุณรู้สึกว่าเขาเหมือนเด็กที่ไม่โต ความรู้สึกของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบแล้ว มันคือการตัดสินใจไปแล้วว่า ฉันจะตัดอะ ฉันจะตัดเขาออกไปจากชีวิต แต่ถามว่าเจ็บไหม เจ็บ รู้ดีว่าการตัดนี้ทำให้ตัวเองต้องเจ็บ แต่ก็เลือกที่จะตัด เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกว่า เขาค่อนข้างดื้อ เขาเขาค่อนข้างไม่ให้ความร่วมมือ และทุกครั้งที่มีปัญหากันเขาจะต่อต้านคุณ แต่หลายๆครั้งเนี่ยมันเลิกไม่ได้ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา คุณอาจจะมีสังคมร่วมกัน มีเพื่อนร่วมกัน หรือว่ามีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างร่วมกัน อย่างเช่นงานอาชีพ หรือการข้องเกี่ยวกันในรูปแบบอื่น ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถใช้ชีวิตเพื่อตัวเองได้แบบเต็มที่ มันก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนี่ยรู้สึกว่าฉันอยากตัด แต่ถามว่าในการตัดเนี่ยคุณกังวลใจไหม ไพ่สามดาบมันก็คือกังวลใจ และไพ่สามดาบเนี่ยพอขึ้นมาอยู่ ในตำแหน่งของจิตใต้สำนึกลึกๆเนี่ย มันก็หมายความว่าตัวคุณเองมันก็ให้ฟีลของคนอกหักด้วยเหมือนกัน ก็คือบอกเลิกก่อน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เจ็บนั่นเอง คราวนี้เรามาดู energy ของเขาคนนั้นนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎกันบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย The Tower ห้าเหรียญ King ไม้เท้า อืม และไพ่ใบนี้ ไพ่ใต้สำรับนะคะขึ้นมา เป็นไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยในที่นี้มันบ่งบอกได้ว่าจริงๆแล้วเขา เขายังต้องการความมั่นคงจากคุณ หรือว่าเขายังต้องการให้คุณเนี่ยกลับมามั่นคงกับเขา ซึ่งเรามองว่าคุณต้องการที่จะตัด แต่ถามว่าเขาเห็นด้วยไหม ไม่เห็นด้วย เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่งตรงกัน นั่นหมายความว่าคุณอยากตัดแล้ว คุณพูด คุณอธิบาย คุณเคลียร์แล้ว แต่เขาไม่เข้าใจ เขาทะเลาะกับคุณ หรือเขาพยายามชวนคุณทะเลาะ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะชวนเขาทะเลาะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันพังลง และในตอนนี้ไพ่ The Tower The Tower ในมุมมองเขาเขารู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะพังลง ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณเป็นคู่ค้าธุรกิจด้วยก็คือเรื่องธุรกิจด้วยที่เขากำลังกังวล และไพ่ห้าเหรียญในที่นี้นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็น เดอะ แบก มากๆ อาจจะเป็นคนแบกทั้งในเรื่องเงินของอีกฝ่าย แล้วก็แบกในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งมันทำให้เขากังวลคิดมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีให้คุณเนี่ยเห็นว่าเขาอยากไปต่อจริงๆ ซึ่งณเวลาเนี้ยมันจะยังเป็นช่วงเวลาของการพักรบ มันเป็นเหมือนสงครามประสาทอะค่ะ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาอะจะเลิกกับเราจริงๆไหม หรือว่าเขาตกลงที่จะเลิกกับเราไหมก็ยังหาคำตอบให้ไม่ได้แต่ที่แน่ๆเลยคือเขากำลังใช้ความเงียบในการขัดแย้งกับคุณ คราวนี้เรามาดูไพ่สรุปกันค่ะว่าในเดือนมกราคมคนที่มีประเด็นเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดนะคะชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎขึ้นมาเป็นไพ่ ราชาถ้วย ราชาถ้วยในที่นี้เนี่ยมันจะหมายความว่าตัวคุณเองจะต้อง เหมือนกับว่าคุยกับเขาด้วยความใจเย็นนะคะหรือต้องมีเมตตาในความสัมพันธ์นี้มากๆถึงจะคุยกันรู้เรื่องในช่วงเดือนมกราคม ในเดือนมกราคมเรามองว่ามันยังไม่แยกย้ายไปไหนค่ะมันยังวนอยู่ที่เดิมความสัมพันธ์ยังต้องอยู่กับที่เดิมถ้าหากว่าคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณก็ยังต้องอยู่ด้วยกันอยู่ถ้าหากว่าคุณมีสิ่งที่ทำร่วมกันมันก็ยังต้องคงอยู่อยู่ค่ะยังไม่ได้เลิกลาไปไหนแต่ว่าไพ่ judgment อะ judgment มันคือการที่ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปอาจจะมีแค่การกระทำคำพูดหรือการวางตัวของหรือการวางตัวของคนทั้งคู่ที่เปลี่ยนไปจากเดิม ดูเหมือนมันจะรีแลกซ์มากขึ้นนะ ความสัมพันธ์มันดูเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้น แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังพยายามทำให้คนอื่นเห็นว่าเขายังคงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเรามองว่าการเปลี่ยนสถานะระหว่างคุณกับเขายังไม่เกิดขึ้นมันอาจจะแค่การวางตัวให้ห่างเหินมากขึ้นเท่านั้นเองเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคุณยังคงยืนยันเจตนารมณ์ในการที่จะห่างออกมาหรือเปลี่ยนสถานะส่วนตัวเขาก็ยังคงยืนยันเจตนารมณ์ที่จะดึงคุณไว้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จะยังไม่เปลี่ยนไปจะยังอยู่เหมือนเดิมถ้ายังอยู่บ้านเดียวกันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมแค่การวางตัวเปลี่ยนไปสิ่งที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดกับความสัมพันธ์นี้ก็คือคนรอบข้างรู้สึกอึดอัดค่ะส่วนคนทั้งคู่ระหว่างคุณกับเขาเองมันเหมือนจะเริ่มแคร์กันน้อยลงเริ่มสนใจกันมากขึ้นแต่ก็ยังดื้อดึงดันทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยกันอยู่ดีค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ You deserve love Religious Factor Give your และไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ Soulmate สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยนะคือไพ่กำลังจะบอกว่าทั้งคุณและเขาอ่ะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งแหละแต่ว่ามันมีหลากหลายปัจจัยที่ทำให้คุณทั้งคู่เข้ากันไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการอบรมการอบรมการเลี้ยงดูหรือบางคนอาจจะหมายถึงเรื่องของศาสนาความเชื่อก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ในช่วงนี้ทั้งคู่ต้องให้โอกาส ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการเรียนรู้กันใหม่โอกาสในการปรับตัวหรือโอกาสในการคิดทบทวนว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยควรวางอยู่ในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นณเวลาเนี้ยมันอาจจะโทษไม่ได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิด มันอาจจะผิดแค่ตรงที่ทั้งคู่ไม่เข้าใจกันแค่นั้น เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าให้โอกาสกันได้ก็ควรให้โอกาส แต่ถ้าให้โอกาสกันไม่ได้ก็ต้องปรับตัวหรือว่าคุยกันดีๆในช่วงหลังจากนี้เพียงเท่านั้นค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ